ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องพระฉันนเถระ ผู้ถูกพรหมทัณฑ์คนแรก นภเชปาปะเกมิตเต นภเชปุริสาทเม ภเชทะมิตเตกัญญาเน ภเชทะปุริสุตตเม ไม่พึงคบมิตรชั่ว ไม่พึงคบคนต่ำช้า พึงคบกัลยาณมิตร พึงคบบุคคลผู้อุดมด้วยคุณ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง พระฉันนเถระ นายฉันนะติดตามพระพุทธเจ้าในวันเสด็จมหาภิเนษกรม ต่อมาได้บวชเป็นพระฉันนะ ท่านถือตัวว่าเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดพระศาสดามาเก่าก่อน เมื่อถูกพวกภิกษุตักเตือนก็มักจะวิวาทกับภิกษุเหล่านั้น ครั้งหนึ่ง ท่านได้ยินใครๆยกย่องพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ว่าเป็นพระอัครสาวก จึงไม่พอใจได้ด่าพระอัครสาวกทั้งสองว่า เราตามเสด็จมหาภิเนษกรมกับลูกเจ้าของเราในเวลานั้น เราไม่เห็นคนอื่นๆเลยแม้แต่คนเดียว มาถึงตอนนี้บุคคลพวกนี้เที่ยวได้กล่าวว่า เราชื่อสารีบุตร เราชื่อโมคคัลลานะ พวกเราเป็นอัครสาวก พระศาสดาทรงทราบขณะประทับอยู่ในพระเชตวัน ตรัสให้เรียกพระฉันนะเข้าเฝ้า และตรัสสอนให้เคารพยำเกรงภิกษุทั้งหลาย พระฉันนะยอมสงบปากไปพักหนึ่ง แล้วก็ด่าพระเถระทั้งหลายอีกครั้ง เป็นครั้งที่สองและสาม พระพุทธเจ้าตรัสให้เข้าเฝ้า และทรงสอนว่า นี่แน่ฉันนะ พระอัครสาวกทั้งสองเป็นกัลยาณมิตร เป็นสัตบุรุษผู้สูงสุดของเธอ เธอจงเสพจงคบกัลยาณมิตรเช่นนี้เถิด และตรัสภาษิตนี้ นภเชปาปะเกมิตเต นภเชปุริสาทเม ภเชทะมิตเตกัญญาเน ภเชทะปุริสุตตเม ไม่พึงคบมิตรชั่ว ไม่พึงคบคนต่ำช้า พึงคบกัลยาณมิตร พึงคบบุคคลผู้อุดมด้วยคุณ อธิบายพุทธภาษิต มิตรชั่วหรือบาปมิตรหมายถึง ผู้ที่ยินดีในอกุศลกรรมต่างๆ เช่น กายทุจริตเป็นต้น คนต่ำช้าหมายถึงคนที่ชักนำไปในเรื่องไม่สมควร เช่น การตัดช่องเข้าไปโจรกรรม หรือผู้ที่แสวงหาลาภ ด้วยวิธีที่ไม่สมควร ยี่สิบเอ็ด อย่าง คนสองประเภทนี้ บาปมิตรและคนต่ำช้า เป็นทั้งบาปมิตรและคนต่ำช้าไม่ควรคบ คือไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้ ส่วนคนที่ตรงข้าม หมายถึงกัลยาณมิตรและคนผู้สูงสุดหรือคนผู้อุดม ชื่อว่าเป็นทั้งกัลยาณมิตรและสัตบุรุษ เป็นผู้ควรคบ คือควรเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อพระฉันนะยังไม่ยอมเลิกด่าเลิกขู่ภิกษุทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตอนเรายังมีชีวิตอยู่ ภิกษุทั้งหลายจะไม่อาจให้พระฉันนะเลิกนิสัยนั้นได้ แต่เมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว จะเปลี่ยนนิสัยเขาได้ ก่อนเสด็จปรินิพพานพระอานนท์ได้ทูลถามวิธีปฏิบัติต่อพระฉันนะ ตรัสว่า อานนท์ พวกเธอพึงลงพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะภิกษุเถิด คือประกาศให้พระฉันนะทราบว่าสงฆ์จะไม่คบหาจะไม่ตักเตือนแล้ว หลังพุทธปรินิพพานสงฆ์ได้กระทำตามที่ตรัสแนะไว้ พระฉันนะเสียใจสลบถึงสามครั้ง ตั้งอยู่ในโอวาทไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทา คติธรรมความรู้ มานะคือกิเลสประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้บุคคลมีความเย่อหยิ่งจองหอง